เนี่ยได้สองหน่อค่ะพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กิน หากินแบบชาวบ้าน อยู่แบบพอเพียง ตามทฤษฎีเกษตรแบบผสมผสานแบบพอเพียง ก็สิปลูกนั่นปลูกนี่ไว้พอได้กิน ที่เหลือก็บ่ขายดอกพี่น้อง ก็แจกจ่ายแบ่งปัน กับเพื่อนๆ กับพี่น้อง กับ คนที่รู้จักชาวบ้านแหน่ ก็แล้วแต่ผู้ใดอยากได้ เราก็ให้ไปกินแบ่งปันกันค่ะพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุคที่คนเห็นแก่โตค่ะพี่น้อง บ่ค่อยมีไผแบ่งปันอิหยังกันง่ายๆดอก นอกจากญาติสนิทชิดเชื้อเนาะ แต่ว่าตาม ในใจของเจ้าของนั่นเป็นคนอีสานแม่นบ่ ความโอบอ้อมอารีเผื่อแผ่ มันก็สิฝังอยู่ในสายเลือดของคนอีสาน เพราะว่าพี่เขานั่นเป็นคนอีสานแล้วก็มาอยู่ภาคใต้ การใช้ชีวิตของคนใต้กับคนอีสานมันก็สิผิดแปลกแตกต่างกันไป เล็กน้อย ก็บ่แม่นว่าคนอีคนใต้เนาะพี่น้องเนาะ คนใต้เพิ่นสิเอาพวกเอาพ้องเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ค่อย เอาคนอื่น เพิ่นก็สิเอาแค่ พวกพ้อง ก็สิแบบใช้ชีวิตของเจ้าของไปแบบ เรื่อยๆนั่นน่ะ ก็เป็น เป็นบางบางคนดอกพี่น้องก็บ่ได้เหมารวม เบิดเนาะ แต่ว่าสโลแกนของคนภาคใต้เนาะ เพิ่นก็สิเอาพวกเอาพ้องเป็นแบบนั้นน่ะ แต่ว่าเรามาอยู่นำเพิ่น เราก็ซึมซับวัฒนธรรมอีสานไปเรื่อยๆ แฟนพี่เขาอะ เพิ่นก็สิ คอยพี่เขาก็สิคอยซึมซับ วัฒนธรรมอีสานไปให้เลาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก่อนนี่เลาบ่เปิดใจเดะ เกี่ยวกับการเพลงคือกัน เลาก็สิเล่นตั้งแต่เพลงใต้แนวแนวของของเลาหั้นล่ะ เลาก็สิบ่เปิดใจแนวเพลงใต้ พอแต่พี่เขามาพี่เขาก็คอยซึมซับวัฒนธรรมอีสาน ให้เลาไปเรื่อยๆทีนี้เลาก็ คอยสิบปีผ่านไปเลาก็ได้ แนวของอีสานมาหลายอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เว้าโดยรวมเนาะ มาหาอยู่หากิน คนใต้ กับคนอีสานอยู่นำกันก็สิมีเรื่องบ่เข้าใจกันก็มีพี่น้อง แต่ว่าเราก็คอยประคับประคองไปล่ะ เพราะว่า พี่เขากับเลาอะมาพ้อกันตอนเฒ่า อายุสี่สิบกว่า ต่างคนก็ต่างเป็นเป็นหม้ายวันเถาะมาพ้อกัน ในโลกโซเชียลนี่ล่ะ ก็เลยอยู่นำกันมา จนเท่าทุกมื้อนี้ล่ะสิบปีแล้ว พี่เขาก็มาปรับตัวการใช้ชีวิตแบบภาคใต้แต่ก่อนพี่เขาทำงานอยู่กรุงเทพ ก็ลาออกจากงานประจำก็มาอยู่นำเลามาเฮ็ดสวนนี่ล่ะ ก็ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านแบบธรรมดาก็กินอยู่แบบใต้แหน่อีสานแหน่ปะปนกันไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินมาสับหน่อไม้ มื้อนี้ก็เอาไปฝาก เฒ่าแก่โกเช่าเจ้าของสวนเงาะข้างๆกันนะพี่น้อง ก็จังใดมักชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เขาทำคลิป นี่เด้อค่ะเด้อนั่นคือรายได้ส่วนหนึ่งของพี่เขา ที่มา เลี้ยงในครอบครัวเพราะว่า ช่วงนี้รายได้ก็บ่มี ก็มีรายได้มาจากการทำคลิปนี่แหละค่ะพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจมาเขามาเบิ่งคลิปให้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ